เทศกาลความหลอนกลับมาอีกครั้งใน Mr.FOX Halloween Party 2023 Bloody Cats สัมผัสดินแดนเต็มไปด้วยนางแมวสาวสุดฮอตตัวเป็นๆกว่า 300 ชีวิต
Party jumping!
พบกับคอนเสิร์ตเจ้ายมทูต แรงเกินต้าน โป่ง หินเหล็กไฟ ปาร์ตี้สุดมันกับดีเจสุดฮอต พร้อมกระทบไหล่คนดังและ Exclusive โชว์จัดเต็ม พลาดไม่ได้กับการประกวดที่สุดแห่งปี Ghost Queen 2023 เครื่องดื่มจัดเต็ม สดได้ไม่อั้นยันเที่ยงคืน อย่ากลัวที่จะเห็นผีงานเดี่ยวที่พลาดไม่ได้ฮาโลวีนนี้ 31 ตุลาคม ซื้อบัตรได้ที่ Mr. Fox Application บัตร Early Bird ราคา 1,300 บาท บัตรราคาปกติ 1,800 บาท Buy Ticket Now.